Now you are listening to the Thailanders Podcast Leads You to Success ให้ The Thailanders เป็นพลังใจนำคุณสู่ความสำเร็จนะครับ วันนี้เสนอตอน Opportunity Assessment โอกาสนั้นเหมาะกับฉันไหม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งเวลา สิบโมงเช้าวันศุกร์กับ Leads You to Success Podcast ที่จะช่วยให้คุณรู้จักและเข้าใกล้การประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า โอกาสจะเข้าหาผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็มีหลายครั้งที่เราพลาดโอกาส ทั้งด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ หรือจะเป็นการที่เราต้องจำใจปล่อยโอกาสนั้นไปด้วยเหตุผลหลากหลายประการ ดังนั้นการประเมินโอกาสจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรเรียนรู้เอาไว้ เผื่อว่าในอนาคตเราจะได้ไม่ปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดมือไปอีกครั้งนะครับ การประเมินโอกาสคือวิธีการคิดไตร่ตรองอย่างมีระบบและรอบคอบถึงความสอดคล้องต่อเป้าหมาย คุณค่าหรือค่านิยมและสถานการณ์ของตัวคุณเอง เพื่อจะได้ชั่งน้ำหนักได้ว่าโอกาสนั้นคุ้มค่าแค่ไหนกับการคว้าเอาไว้ครับ การประเมินโอกาสประกอบด้วยประเด็นชวนคิดมากมายที่จะช่วยให้เราเข้าใจและค้นพบว่าตัวเราควรจะอยู่จุดไหนในโอกาสนั้น อันได้แก่ หนึ่ง มีเป้าหมายกับตัวเอง เป็นตัววัดสำคัญในการประเมินโอกาส สอง ประเมินความสอดคล้องระหว่างโอกาส เป้าหมาย คุณค่าหรือค่านิยมและสถานการณ์ สาม ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสนั้นในเชิงลึกและละเอียด สี่ ประเมินประโยชน์ที่เป็นไปได้จากโอกาสเหล่านั้น ห้า ประเมินความเสี่ยงและความท้าทายว่าคุณสามารถรับได้และพอใจกับมัน หก พิจารณาความเข้ากันของทักษะและความสามารถว่าคุณจะใช้จุดเด่นของคุณในโอกาสนั้นอย่างไร เจ็ด ประเมินเวลาที่ใช้เพื่อประกอบการจัดลำดับความสำคัญ แปด ขอคำแนะนำจากผู้รู้หรือผู้ที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เก้า เชื่อในสัญชาตญาณ ในบางครั้งมันจะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่เหมาะกับคุณ สิบ พิจารณาการแลกเปลี่ยนสิ่งที่จะได้หรือสิ่งที่จะเสียเพื่อไปสู่โอกาสนั้น สิบเอ็ด กำหนดเกณฑ์การตัดสินใจเพื่อความง่ายต่อการพิจารณาเงื่อนไขต่างๆ สิบสอง ศึกษาผลกระทบในระยะยาว การเติบโตหรือความสุขเมื่ออยู่ในโอกาสนั้น สิบสาม ทำรายการข้อดีและข้อเสียเพื่อเปรียบเทียบอย่างเป็นรูปธรรม สิบสี่ ใช้เวลาอย่างมีสติไม่รีบร้อนค่อยๆตัดสินใจ สิบห้า ประเมินหลายๆโอกาสเพื่อให้ตอบสนองต่อลำดับความสำคัญที่สุด สิบหก ตัดสินใจอย่างชัดเจน หลังจากประเมินโอกาสได้แล้ว ก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เลือกอย่างแน่วแน่ครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะเข้าหาผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอ แต่การพลาดโอกาสหรือยอมทิ้งโอกาสไป ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความพร้อมแต่อย่างใด เพียงแต่เราเลือกโอกาสที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นเองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Thailanders เพื่อความสุขและความสำเร็จของคุณ แล้วพบกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สวัสดีครับ